ชมบรรยากาศติดตั้งครับของโกมินภาพยนตร์ครับช่วง เย็นๆแดดร่มลมตก กับงานฌาปนกิจ นี่จอสิบเมตรครับ กลางฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เสร็จช้านิดนึงเนื่องจากรอเจ้าภาพ นะครับ ตกลงกัน หาที่ตั้ง ยังไม่ลงตัวก็เลยต้องรอครับ เลยช้านิดนึง ทางด้าน เต็นท์ฉายเครื่องฉายเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ รอเสียงกลางขึ้นรอต่อก็บรรเลงได้เลย ช่วงนี้อยู่ระหว่างพิธีการ บรรยากาศครับ ช่วงเย็นๆสถานที่คับแคบ เหมือนเดิม สถานที่ คับแคบครับช่วงนี้ช่วง ฤดูทำนาจะสถานที่อาจจะลงตาม ซอกตามซอยครับ วันนี้ลงจอสิบเมตร ใกล้เสาไฟแรงสูงนิดนึงอันตรายครับเราเลยเว้นธงไว้ การมีงานติดต่อได้ครับทีมงานโกมินภาพยนตร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง ศูนย์ สอง ห้า ห้า เก้าครับติดต่อเนิ่นๆแล้วท่านจะไม่ผิดหวังครับผม
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิ